Volvo V สี่สิบ T ห้า S รถ Compact Hatchback ระดับพรีเมียม สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์หรูหราสง่างาม ทันสมัยปราดเปรียวเพรียวลม ในแบบรถสปอร์ตพันธุ์แรง เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลและชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต เน้นขับสนุกคล่องตัว พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ปกป้องทั้งผู้อยู่ในรถและผู้ร่วมใช้ถนน Volvo V สี่สิบ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ กุญแจคีย์เลส พร้อมปุ่ม Start Stop Engine ไมล์ดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ memory ได้ สาม ระดับ เบาะหลังพับได้ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แอร์แยกส่วนซ้ายขวา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ไมล์แท้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา รับซื้อด้วยหัวใจ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ